ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil นี่เป็นภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ตั้งใจอยากจะสปอยแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ ครั้งแรกที่ดูเรื่องนี้เนี่ยผมรู้สึกลำบากใจนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เกี่ยวกับการจำลองเหตุการณ์สงครามที่เกิดขึ้นจริงในมุมมองของเด็กคนหนึ่ง และเรื่องนี้ก็ได้รับฉายาว่าเป็นภาพยนตร์สงครามที่ดีที่สุดตลอดกาลนะครับ ผมก็เอะในใจนะครับว่ามันจะดีที่สุดตลอดกาลจริงหรือ เนื่องจากหนังสงครามในยุคนี้เนี่ยมันก็ทำได้ออกมาดีมากๆ แต่เรื่องนี้มันออกฉายตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า แล้วนะครับ มันจะดีที่สุดยังไง แต่หลังจากที่ผมดูจบแล้วนะครับ ผมก็รู้สึกเห็นด้วยนะครับว่ามันดีจริงๆ กับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า Come and See เข้าฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เอาละครับเรามาเริ่มสปอยกันเลย แต่ก่อนอื่นนะครับขอคนละไลค์กับคนละแชร์จากเพื่อนๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ หนังเรื่องนี้เปิดเรื่องในช่วงสงครามครั้งที่สองนะครับในประเทศเบลารุส เราจะเห็นว่ามีชายแก่คนหนึ่งนะครับกำลังเตือนเด็กๆเกี่ยวกับการขุดหาปืนในบริเวณที่เคยเป็นสนามรบ เนื่องจากมันจะทำให้ชาวเยอรมันที่ยึดครองพื้นที่นั้นเนี่ยมันสงสัยนะครับ แต่พวกเด็กๆกลับเพิกเฉยต่อคำเตือนของผู้ใหญ่คนนั้นนะครับ พวกเขาหวังว่าถ้าหากพวกเขาค้นพบปืนแล้วแล้วก็ พวกเขาอาจจะสามารถก่อตั้งกองโจรขึ้นมา และโจมตีพวกนาซีเพื่อที่จะปลดปล่อยประเทศของพวกเขา ความพยายามอย่างหนักของเด็กๆเนี่ยก็ไม่เสียเปล่านะครับ และก็ได้รับผลตอบแทนในไม่ช้า เมื่อเด็กคนหนึ่งที่ชื่อว่าฟอเรียได้ไปขุดพบปืนไรเฟิลที่ฝังอยู่ในทราย แต่ก่อนที่พวกเขาจะขุดได้ไกลกว่านี้นะครับ ก็มีเครื่องบินของเยอรมันเนี่ยบินผ่านพวกเขา ทำให้เด็กๆต่างก็ตกใจกลัวนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยทหารเยอรมันก็เห็นว่าเฟอเรียกำลังถือปืนไรเฟิลอยู่ในมือ หลังจากเหตุการณ์นี้นะครับฟอเรียเนี่ยก็กลับมาที่บ้าน เราจะเห็นว่าฟอเรียอาศัยอยู่กับแม่และน้องสาวอีกสองคน และตอนนี้แม่ของเขาเนี่ยก็เสียใจมากนะครับเมื่อรู้ว่าลูกชายต้องการเข้าร่วมสงคราม ฟอเรียอธิบายว่าเขาต้องการเข้าร่วมกับกลุ่มพรรคพวก เพราะว่าเพื่อนบ้านที่อายุเท่ากันกับเขาเนี่ยต่างคนต่างก็ไปทำสงครามกันมาแล้ว เมื่อได้ยินเช่นนี้นะครับผู้เป็นแม่เนี่ยก็รีบไปคว้าขวานออกมาอย่างตื่นตระหนก และแม่ก็บอกว่าถ้าต้องการออกไปจริงๆแล้วก็เอาขวานอันนี้เนี่ยฆ่าแม่แล้วก็น้องสาวของเขาซะก่อนแล้วค่อยไปทำสงคราม ไม่นานหลังจากนั้นนะครับทหารโซเวียตสองนายเนี่ยก็เดินเข้ามาถึงบ้านของพวกเขานะครับและแม่ของฟอเรียก็ต้อนรับทหารสองนายนี้อย่างเป็นมิตร แต่เมื่อรู้ว่าทหารสองคนนี้เนี่ยจะมาพาลูกชายของเธอไปนะครับเธอก็เริ่มรู้สึกหวาดกลัว ส่วนทางด้านฟอเรียนั้นกลับตื่นเต้นมากนะครับกับการมาถึงของทหารสองนายนี้ฟอเรียก็ได้เอาปืนไรเฟิลที่ขุดพบก่อนหน้านี้เนี่ยมาโชว์ให้ทหารสองคนนี้ดูอย่างมีความสุขนะครับ หลังจากที่พูดคุยกันสั้นๆนะครับทหารสองนายนี้ก็ลากฟอเรียออกไปนอกบ้าน แม่ของเขาก็ขอร้องให้ทหารทั้งสองนายนี้นะฮะว่าอย่าทำอะไรลูกชายของเธอเลย แต่ก็ไม่เป็นผล แต่ที่จริงเนี่ยทหารสองคนนี้แต่งตัวเป็นพวกนาซีนะฮะและก็แกล้งทำเป็นตีฟอเรียต่อหน้าชาวบ้าน เพราะว่าพวกเขาไม่อยากให้พวกนาซีตัวจริงที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยสงสัยนะครับ ฟอเรียก็ถูกผลักเข้าไปในรถเข็นอันหนึ่งนะครับก่อนที่เขาจะมุ่งหน้าออกไปเขาได้แต่มองแม่และน้องๆของเขาทั้งสองคนด้วยอาการเสียใจเป็นครั้งสุดท้ายหลังจากนั้นไม่นานนะครับพวกเขาเนี่ยก็ได้เดินทางมาถึงค่ายของพวกกองโจรในป่าลึกในขณะที่ฟอเรียเนี่ยกำลังสำรวจพื้นที่แถวนั้นนะครับเขาก็ตื่นเต้นที่ได้เห็นกองกำลังทหารของโซเวียตที่มารวมตัวกันอยู่ที่นั่นพวกเขามารวมตัวกันเป็นกลุ่มใหญ่นะครับเพื่อที่จะถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกและฟอเรียซึ่งเป็นทหารหนุ่มนะครับก็ได้ถูกเชิญชวนให้เข้ามาถ่ายรูปด้วยเพื่อเป็นความสามัคคีในการต่อต้านการลุกลานของเยอรมันเย็นวันนั้นนะครับผู้บังคับบัญชาเนี่ยได้มอบหมายภารกิจครั้งแรกให้กับฟอเรียนะฮะให้ฟอเรียเนี่ยดูแลค่ายหรือว่าเป็นยามนั่นเองและถ้ามีอะไรฉุกเฉินแล้วก็ไปแจ้งให้กับผู้ที่รู้รหัสลับเท่านั้นและผู้บังคับบัญชากองโจรที่ชื่อว่าโคซักเนี่ยสั่งให้ยิงใครก็ตามนะฮะที่ไม่รู้รหัสลับของพวกเขา หลังจากนั้นฮะเวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับฟอเรียก็ได้รับคำสั่งให้ทำความสะอาดหม้อขนาดใหญ่ ในขณะที่ฟอเรียได้แต่ล้างหม้อนั้นเขาก็ได้แพลนสายตาไปรอบๆค่ายและเขาก็อิจฉานะฮะเมื่อเห็นผู้ชายคนอื่นๆเนี่ยเอาใจหญิงสาวที่ชื่อว่ากาชาและก็ได้รู้ว่าเธอเนี่ยเป็นพยาบาลของค่ายแห่งนี้ฟอเรียเองก็หลงใหลในความงดงามของเธอเช่นเดียวกันครับเขาจึงจ้องมองเธออยู่ระยะห่างๆหลังจากนั้นไม่นานนะครับหัวหน้าค่ายเนี่ยก็ให้ทุกคนมารวมตัวกันและบอกว่าถึงเวลาที่จะกำจัดพวกนาซีแล้วหัวหน้าค่ายก็ประกาศอย่างดังนะครับว่าตอนนี้เนี่ยถึงเวลาแล้วที่พวกเขาจะเข้าไปสู่สนามรบและต่อสู้เพื่อประเทศของตนในขณะนี้นะครับกราชาก็มาถึงและก็มองดูโคซักด้วยสายตาที่เหมือนกับว่าสื่อสารด้วยความรักแต่โคซักเนี่ยไม่สนใจเธอนะครับก็เลยทำให้หญิงสาวคนนี้เดินหันหลังไปหลังจากสรุปแผนการรบเรียบร้อยแล้วนะครับโคซักก็ถามออกมาว่ามีใครที่ไม่สามารถจะเดินร่วมกับขบวนของพวกเขาได้ ทันใดนั้นก็มีชายคนหนึ่งก้าวออกมานะครับพร้อมอธิบายว่าเพราะรองเท้าของเขาขาดก็เลยทำให้เขาเดินทางไกลไม่ได้ดังนั้นนะครับโคซักเนี่ยจึงสั่งให้เขาแลกรองเท้ากับฟอเรียเนื่องจากว่าเขาเห็นว่าฟอเรียเนี่ยเป็นมือใหม่แล้วก็ยังเด็กอยู่ฟอเรียยอมเสียสละรองเท้าของเขาอย่างไม่เต็มใจนะครับและก็รู้สึกเสียใจที่ตัวเองเนี่ยไม่สามารถเข้าร่วมรบในครั้งนี้ได้ไม่นานหลังจากนั้นครับเหล่าทหารก็ได้เริ่มเดินทัพออกไปทิ้งไว้เพียงแค่ฟอเรียและผู้หญิงคนนั้นอยู่ในค่ายเท่านั้นต่อมานะครับเราก็จะเห็นว่าฟอเรียเดินกลับมาด้วยทางลัดฮะเดินผ่านป่าด้วยความผิดหวังและก็ร้องไห้เหมือนกับเด็กๆแต่เมื่อเขาเดินกลับมาถึงค่ายนะฮะไม่กี่วินาทีต่อมาเนี่ยเขาก็ตระหนักว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวเมื่อได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงร้องไห้อยู่ไกลๆกลายเป็นว่ากาชาเนี่ยก็ถูกทิ้งไว้อยู่เพียงลำพังด้วยเช่นกันโดยที่ไม่ได้ติดตามเหล่าทหารนั้นไปทั้งสองก็ได้จ้องมองกันและกันและก็ร้องไห้เสียงดังออกมาแต่ไม่กี่วินาทีต่อมานะครับการแสดงออกของทั้งสองคนเนี่ยก็ได้เปลี่ยนไปอย่างกระทันหันนะครับและทั้งคู่ก็เริ่มหัวเราะเยาะความโชคร้ายของตนเองจากนั้นทั้งคู่ก็แนะนำตัวให้กันและกันนะครับแล้วก็สนทนากันอย่างสนุกสนานกราชาได้บอกกับเขาว่าเขาเนี่ยเป็นคนโง่และก็ขี้ขลาดและนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงถูกทิ้งไว้ข้างหลังนั่นเองและเธอก็คิดว่าโคซักเนี่ยสงสารเขานะครับแต่ฟอเรียก็ไม่เชื่อเรื่องนี้ ทันใดนั้นนะครับทั้งคู่เนี่ยก็ได้สังเกตเห็นเครื่องบินเยอรมันลำหนึ่งบินอยู่ท่ามกลางอากาศและทั้งคู่ก็เห็นว่าเครื่องบินลำนั้นเนี่ยกำลังโจมตีพื้นที่ดังกล่าวและก็ทิ้งระเบิดหลายลูกลงมาที่นั่นเนื่องจากเหตุการณ์นี้นะครับก็เลยทำให้หูของฟอเรียเนี่ยเริ่มที่จะมีเลือดออกมาครับและก็ทำให้หูของเขาเริ่มได้ยินไม่เหมือนเก่ามีทหารร่มชาวเยอรมันฮะที่โดดร่มมาโจมตีพวกเขาแต่กลับติดอยู่บนต้นไม้ทั้งสองคนก็ใช้โอกาสนี้รีบวิ่งหนีเข้าไปในป่าลึกทันทีทั้งสองคนเนี่ยซ่อนตัวอยู่ในสถานที่ปลอดภัยนะฮะในขณะที่ทหารเยอรมันคนนั้นยังคงยิงไปทั่วทุกมุมทุกที่ปรากฏว่าพวกนาซีเนี่ยกำลังกำจัดกองกำลังทั้งหมดที่ต่อต้านพวกเขาในพื้นที่นี้นะครับ ต่อมาฟอเรียก็ได้สร้างที่พักชั่วคราวด้วยใบไม้ขนาดใหญ่นะครับและทั้งคู่ตัดสินใจที่จะใช้เวลาในค่ำคืนนี้พักที่นี่ทั้งสองคนกำลังสั่นเทาด้วยความหนาวเย็นครับและฟอเรียก็บอกกับเธอว่าเขาจะพาเธอไปบ้านของเขาในวันพรุ่งนี้ซึ่งเขาจะแนะนำเธอให้กับแม่และน้องสาวทั้งสองคนของเขารู้จักเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับทั้งคู่ก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็มีฝนตกนะฮะทั้งคู่ก็เต้นรำกลางฝนอย่างสนุกสนานจากนั้นนะครับทั้งคู่ก็มุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านของฟอเรียและทีนี้เราก็จะเห็นว่าเท้าของฟอเรียเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วยแต่เมื่อทั้งคู่มาถึงหมู่บ้านนะครับทั้งคู่กลับพบว่ามันเงียบสงบอย่างน่าประหลาดใจจากนั้นฟอเรียก็รีบเข้าไปในบ้านนะฮะเพื่อไปหาแม่และน้องสาวแต่เขากลับไม่พบใครอยู่ในบ้านเลยในขณะเดียวกันนะครับกราชาเนี่ยก็สังเกตเห็นว่าบ้านเต็มไปด้วยแมลงวันไปทั่วทุกที่ซึ่งเธอรู้ได้อย่างรวดเร็วนะครับว่าทุกคนเนี่ยตายหมดแล้วแต่ฟอเรียก็ยืนกรานนะครับว่าครอบครัวของเธอเนี่ยอาจจะหนีไปได้หลังจากนั้นไม่นานครับฟอเรียเนี่ยก็สังเกตเห็นว่าของเล่นของน้องสาวกระจัดกระจายอยู่บนพื้นทำให้เขาสงสัยว่าบางทีครอบครัวของเขาเนี่ยอาจจะไปซ่อนตัวอยู่ที่เกาะเล็กๆแห่งหนึ่งที่ล้อมรอบไปด้วยหนองบึง ในขณะที่ทั้งคู่กำลังวิ่งไปหาสถานที่แห่งนี้นะครับกราชาก็หันมามองข้างหลังและก็พบกับภาพที่น่าสยดสยองซึ่งเธอเห็นศพนับสิบศพนะฮะถูกรวมตัวกันไว้ที่โรงนาเธอกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวนะครับแต่ฟอเรียเนี่ยไม่ได้ยินเนื่องจากหูของเขาถูกเอฟเฟกต์ระเบิดก่อนหน้านี้นะครับก็เลยทำให้ไม่ได้ยินเหมือนเก่าฟอเรียยังคงมุ่งหน้าวิ่งต่อไปนะครับในขณะที่ทั้งคู่วิ่งมาถึงที่นี่นะฮะทั้งคู่เนี่ยก็พบกับพื้นที่ที่เป็นหนองบึงและก็มีโคลนและทั้งคู่ก็รีบลุยหนองบึงนั้นไปยังอีกฝั่งหนึ่งอย่างรวดเร็วโดยที่ไม่ลังเลหลังจากที่ข้ามมาถึงที่นี่แล้วนะครับกาชาก็เผยว่าครอบครัวของฟอเรียเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะครับและศพของพวกเขาก็ถูกทิ้งไว้ที่โรงนาแต่ทว่าเด็กชายคนนี้เนี่ยไม่ต้องการฟังเรื่องนี้นะฮะเขารู้สึกโกรธมากและเขาก็ตีกราชาเขาโยนเธอลงไปในหนองโคลนนะฮะแต่เขาก็รู้ตัวว่าเขาทำผิดแล้วก็รีบกระโดดเข้าไปช่วยเหลือเธอ ในขณะเดียวกันครับก็มีทหารกองโจรคนหนึ่งที่เดินผ่านมาที่ชื่อว่าลุกนะฮะก็มาปรากฏตัวและช่วยเหลือกราชา เมื่อทหารคนนี้ปรากฏตัวนะครับก็เลยทำให้เธอเนี่ยสงบลงและเธอก็อ้างว่าฟอเรียเป็นคนบ้าและอธิบายว่าครอบครัวของเขาเนี่ยตายไปหมดแล้วแต่ถึงอย่างนั้นนะครับฟอเรียก็ปฏิเสธที่จะเชื่อเรื่องนี้เมื่อลุกได้ยินเช่นนี้นะฮะลุกเนี่ยก็เห็นใจวัยรุ่นทั้งสองคนนี้นะครับและก็พาพวกเขาเนี่ยเดินทางไปกับกลุ่มด้วยซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยเป็นชาวบ้านกลุ่มใหญ่นะฮะที่สามารถหลบหนีจากพวกนาซีได้ และทันทีนั้นนะครับฟอเรียเนี่ยก็เห็นชายชราในตอนต้นเรื่องที่เตือนพวกเขาไม่ให้ไปขุดปืนฮะชายคนนี้ถูกเผาไหม้ทั้งตัวและกำลังใกล้เสียชีวิตแล้วชายคนนี้ก็เล่าให้ฟอเรียฟังนะครับว่าเขาได้เห็นแม่และน้องสาวทั้งสองคนของฟอเรียเนี่ยถูกประหารชีวิตเขาอธิบายว่าพวกนาซีเผาที่นั่นอย่างไรและแม้แต่ตอนที่เขาร้องขอความตายพวกนาซีก็ไม่เว้นพวกนาซีก็แค่หัวเราะเยาะและยังคงทรมานเขาต่อไปชายคนนี้บอกฟอเรียนะครับว่าเขาได้เตือนฟอเรียแล้วว่าอย่าขุดหาอาวุธและตอนนี้คนทั้งหมู่บ้านทั้งหมดจึงต้องรับการทุกข์ทรมานเพราะว่าการกระทำของเขาเพียงคนเดียวเมื่อได้ยินแบบนี้นะครับฟอเรียก็รู้สึกผิดอย่างรุนแรงและก็เกิดอาการป่วยทางจิตขึ้นมาทันทีฟอเรียพยายามจบชีวิตของตัวเองนะฮะโดยการเอาหน้าฝังเข้าไปในโคลนแต่กราชาและชาวบ้านก็มาห้ามเขาไว้นะฮะและก็ทำให้เขาสงบลงต่อมาชาวบ้านก็สร้างหุ่นไล่กาของฮิตเลอร์ขึ้นมานะครับและก็ทำการถุยน้ำลายใส่มันพร้อมกับสาปแช่งมันในเวลาต่อมานะครับลุกก็ขอให้ลูกน้องของเขากับฟอเรียไปกับพวกเขานะฮะเพื่อที่จะไปหาอาหารมาให้กลุ่มเนี่ยได้รับประทานหลังจากที่พวกเขาเดินไปได้สักพักนะครับฟอเรียและกลุ่มของเขาเนี่ยก็ได้พบกับโกดังแห่งหนึ่งที่มีทหารเยอรมันเฝ้าอยู่ทันทีนั้นทหารเยอรมันก็เห็นพวกเขานะครับแล้วก็ยิงตรงมาที่พวกเขาแต่โชคดีที่พวกเขาทั้งสี่คนเนี่ยสามารถหนีออกมาจากที่เกิดเหตุได้ต่อมานะครับพวกเขาก็ไปเห็นรถคันหนึ่งที่กำลังวิ่งอยู่ในทางลุกลัง ทันทีนั้นนะครับพวกเขาจึงมีแผนการอะไรบางอย่างโดยการที่เอาหุ่นไล่กาของฮิตเลอร์เนี่ยเอามาไว้ตรงกลางถนนเพื่อให้ยานพาหนะคันนั้นได้เห็นต่อมานะครับพวกเขาก็ค่อยๆเดินทางไปยังสถานที่ต่อไปเพื่อหาอาหารให้กับชนเผ่าแต่น่าเสียดายนะครับตอนนี้เนี่ยพวกเขาก็เข้ามาอยู่ในทุ่นระเบิดลุกกับฟอเรียเดินหน้าต่อไปนะครับส่วนสองคนที่ตามหลังมาเนี่ยก็ได้ไปเหยียบกับระเบิดเข้าส่งผลให้ทั้งสองคนเสียชีวิตทันทีเมื่อเห็นการตายของเพื่อนร่วมทางนะครับลุกและฟอเรียเนี่ยก็ตกตะลึงไปอย่างมากแต่ทั้งคู่จะมัวแต่เสียใจไม่ได้นะครับไม่มีทางเลือกอื่นให้คิดแล้วต้องเดินหน้าต่อไประหว่างทางนะครับทั้งคู่เนี่ยก็ได้ยินเสียงระเบิดและจากนั้นก็เห็นเครื่องบินเนี่ยกำลังโยนระเบิดลูกหนึ่งลงมาทางพวกเขาทั้งคู่ก็ตกตะลึงเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็รีบหมอบลงไปกับพื้นแต่กลับกลายเป็นว่าเป็นเพียงแค่ขวดเครื่องดื่มที่ถูกทิ้งลงมาจากเครื่องบินเท่านั้นต่อมาเย็นวันนั้นนะครับทั้งสองคนเนี่ยก็แอบเข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ถูกชาวเยอรมันยึดครองแล้วทั้งคู่ก็ได้เข้าใกล้บ้านหลังหนึ่งของพลเมืองที่นี่นะครับแล้วก็จ่อปืนไปที่เขาคนนั้นพร้อมกับสั่งให้เขาเนี่ยมอบวัวของตัวเองให้กับทั้งคู่ชายแก่คนนี้ตกใจเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็รีบนำวัวตัวหนึ่งจากฟาร์มให้กับทั้งคู่ทั้งคู่ก็สั่งให้ชายคนนี้จูงวัวไปที่กลางทุ่งหลังบ้านนะครับและเมื่อถึงระยะทางที่ไกลพอสมควรแล้วนะครับพวกเขาก็ขอให้ชายคนนี้เนี่ยกลับบ้านโดยที่ทิ้งวัวของเขาเอาไว้ที่นี่ชายที่ตกใจกลัวก็รีบทำตามคำที่ขอนะครับแล้วก็รีบเข้าไปที่บ้านของเขาทันทีทำให้ทั้งคู่เนี่ยมีความสุขอย่างมากนะครับและหลังจากที่เดินออกห่างไกลจากหมู่บ้านนั้นแล้วนะฮะทั้งคู่ก็เริ่มรีบนมวัว แต่แล้วจู่ๆความสุขของทั้งคู่ก็จบลงเพียงแค่ไม่กี่วินาทีนะฮะเมื่อเห็นว่าทหารนาซีโจมตีทั้งคู่ด้วยกระสุนปืนที่มาจากทุกทิศทุกทางเลยฟอเรียพยายามหมอบเลียบไปกับพื้นครับและเมื่อสิ้นเสียงปืนดังเนี่ยเขาก็คลานไปหาลุกจากนั้นเขาก็ตกใจมากนะครับเมื่อเห็นว่าลุกเนี่ยเสียชีวิตแล้วแต่น่าอัศจรรย์นะครับที่วัวตัวนี้เนี่ยไม่โดนกระสุนเลยสักนัดและวัวตัวนี้ก็พยายามเดินหนีไปฟอเรียพยายามเอื้อมมือไปหยิบเชือกของวัวเอาไว้นะครับแต่ก็เกิดการยิงขึ้นอีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้นะฮะกระสุนปืนเนี่ยได้ไปโดนวัวด้วยมันก็เลยทำให้วัวตัวนี้ตายนะครับและฟอเรียเนี่ยก็ซ่อนตัวอยู่ข้างหลังวัวตัวนี้และก็ร้องไห้ตลอดทั้งคืนเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับฟอเรียก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็พบว่าบริเวณดังกล่าวเนี่ยมีหมอกลงหนามากเขาพยายามแบกวัวที่ตายแล้วกลับไปที่หมู่บ้านนะครับแต่ก็ไม่สามารถยกมันขึ้นมาได้จากนั้นฟอเรียก็พยายามกรีดเนื้อของวัวตัวนี้นะครับแต่กลับพบว่ามีดของเขาเนี่ยมันเล็กเกินไปไม่สามารถที่จะกรีดได้ดังนั้นเขาจึงทิ้งมีดเอาไว้แล้วก็เดินจากไประหว่างทางก็โชคดีนะฮะที่เขาได้ไปเห็นม้าตัวหนึ่งแล้วก็คว้าม้าตัวนี้ไว้ทันทีทันใดนั้นนะครับเราก็จะเห็นชายคนหนึ่งที่สะพายกระเป๋ามาปรากฏตัวพร้อมกับอ้างว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าของม้าฟอเรียชี้แจงนะครับว่ามีวัวตายตัวหนึ่งและเขาจำเป็นที่จะต้องนำมันไปให้ชาวบ้านของเขารับประทานทันใดนะครับทั้งคู่เนี่ยก็ได้ยินเสียงกองทัพเยอรมันกำลังมุ่งหน้ามายังพื้นที่ดังกล่าวชายชราคนนี้จึงบอกให้ฟอเรียเนี่ยซ่อนปืนไรเฟิลและก็ถอดเครื่องแบบทหารของเขาออกจากนั้นเขาก็ให้ฟอเรียนั่งบนรถลากนะฮะแล้วก็ขอให้ฟอเรียเนี่ยแกล้งทำเป็นหลานชายของเขาถ้ามีใครถามไม่นานหลังจากนั้นฮะทั้งคู่เนี่ยก็มาถึงที่บ้านของชายชราซึ่งเขาได้แนะนำให้ฟอเรียได้รู้จักกับสมาชิกคนอื่นๆซึ่งทุกคนในสมาชิกครอบครัวของเขาเนี่ยก็เป็นครอบครัวปลอมๆนะครับในไม่ช้าทหารเยอรมันไม่กี่คนก็บุกเข้ามาในบ้านแล้วก็นั่งลงบนโต๊ะสมาชิกบางคนในครอบครัวเนี่ยเริ่มเสิร์ฟอาหารในขณะที่บางคนยังคงนิ่งเงียบเพราะว่าความกลัวจากนั้นพวกนาซีก็ขอให้ทุกคนเนี่ยไปรวมตัวกันข้างนอกพวกเขาอ้างว่าถ้าใครแสดงเอกสารบางอย่างให้พวกเขาดูเนี่ยคนคนนั้นจะถูกนำตัวไปยังประเทศเยอรมนีและก็ได้รับอนุญาตให้ออกไปได้อย่างสันติเมื่อได้ยินแบบนี้นะครับชาวเมืองทุกคนเนี่ยต่างก็ตื่นเต้นและก็พากันแสดงเอกสารของตนแต่อย่างไรก็ตามนะครับฟอเรียเนี่ยสามารถมองเห็นผ่านเปลือกนอกของพวกนาซีนะฮะและเข้าใจว่าพวกนาซีเนี่ยเพียงแค่หลอกพวกชาวบ้านแค่นั้นเองฟอเรียพยายามเตือนทุกคนนะครับว่าพวกเขาเนี่ยจะถูกนำไปฆ่านะครับแต่ไม่มีใครเต็มใจที่จะฟังฟอเรียเลยและที่นี่เนี่ยฟอเรียยังผิดหวังด้วยนะครับกับความจริงที่ว่าชาวบ้านบางคนเนี่ยเต็มใจที่จะช่วยเหลือพวกนาซีด้วยในที่สุดเขาก็ถูกบังคับให้เข้าร่วมกับกลุ่มนะฮะและทุกคนก็เริ่มมอบเอกสารของตัวเองให้กับกองทัพแต่น่าเสียดายนะครับในตอนนี้นี่เองพวกเขาต่างก็ตาสว่างนะฮะแล้วก็ตระหนักได้ว่าพวกเขาอยู่ห่างจากความตายเพียงแค่หนึ่งก้าวเท่านั้นพวกเขาก็ถูกทหารนาซีที่ติดอาวุธนำตัวเข้าไปยังอาคารโบสถ์ไม้ที่ว่างเปล่า เมื่อทุกคนมารวมตัวกันอยู่ข้างในโบสถ์แล้วนะครับประตูก็ถูกปิดล็อกจากด้านนอกไม่นานหลังจากนั้นนะฮะทหารก็ประกาศว่าใครก็ตามที่ต้องการออกไปเนี่ยสามารถปีนขึ้นมาทางหน้าต่างได้แต่พวกเขาเนี่ยต้องทิ้งลูกๆไว้ข้างล่างนะฮะเพื่อที่จะหนีเอาตัวรอดทางหน้าต่างคนส่วนใหญ่ไม่ยอมออกไปไหนโดยปราศจากลูกๆของพวกเขานะฮะและตัดสินใจว่าตัวเองเนี่ยจะขอตายที่นี่ดีกว่าแต่อย่างไรก็ตามนะครับฟอเรียสามารถปีนออกมาทางหน้าต่างได้และก็รอดชีวิตออกมาให้เห็นแต่ไม่นานหลังจากนั้นนะครับเขาก็สังเกตเห็นผู้หญิงคนหนึ่งปีนออกมาจากหน้าต่างพร้อมกับลูกน้อยของเธอแต่ที่น่าเศร้าคือทหารเนี่ยกลับโยนลูกน้อยของเธอกลับเข้าไปข้างในนะฮะพวกเขาก็ได้จับผู้หญิงคนนี้มานะครับในขณะที่เธอเนี่ยส่งเสียงร้องเรียกหาลูกแต่พวกนาซีเนี่ยไม่สนใจอะไรนะฮะก็แค่ล้อเลียนแล้วก็หัวเราะเยาะเธอต่อมานะครับพวกเขาเนี่ยยังพบกับชาวยิวในหมู่บ้านด้วยนะฮะซึ่งพวกเขาก็โยนชาวยิวคนนั้นเข้าไปในอาคารไม้ด้วยเช่นกันและโศกนาฏกรรมครั้งนี้ยิ่งเลวร้ายขึ้นไปอีกนะฮะเมื่อพวกทหารเนี่ยเริ่มโยนระเบิดเข้าไปในโบสถ์พวกเขาก็โยนระเบิดเพลิงนะฮะทำให้โบสถ์เนี่ยถูกไฟไหม้ในขณะที่ชาวบ้านเนี่ยตะโกนร้องข้างในออกมานะครับทหารเยอรมันที่อยู่ข้างนอกก็โห่ร้องและเฉลิมฉลองด้วยชัยชนะของพวกเขา ถึงแม้ว่าโบสถ์เนี่ยจะถูกเผาไหม้ไปหมดแล้วนะครับแต่พวกนาซีก็ยังไม่พอใจก็ใช้ปืนยิงเข้าไปข้างในซ้ำอีกเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีใครรอดชีวิตเพราะเขายังใช้ปืนไฟยิงเข้าไปด้วยนะฮะในขณะที่ฟอร่าเนี่ยก็เฝ้าดูฉากอันน่าสยดสยองนี้อยู่ข้างนอกฟอร่ารู้สึกหวาดกลัวเป็นอย่างมากนะครับหลังจากการอาละวาดอย่างรุนแรงเนี่ยหมู่บ้านนี้เกือบทั้งหมดก็ถูกสังหารหมู่และจากนั้นนะครับพวกนาซีเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะจากไปเราก็จะเห็นว่ามีทหารนาซีคนหนึ่งเนี่ยยกปืนเข้าไปจ่อที่ศีรษะของฟอเรียและก็มีช่างภาพมาถ่ายภาพเก็บไว้นะฮะและในไม่ช้านะครับพวกเขาก็ปล่อยให้เด็กชายผู้หวาดกลัวคนนี้อยู่คนเดียวท่ามกลางความหวาดกลัวและพวกนาซีเนี่ยยังจับหญิงสาวคนหนึ่งนะฮะซึ่งพวกเขาลากขึ้นไปบนรถบรรทุกแล้วก็ทำร้ายเธออย่างรุนแรงอีกด้วยระหว่างนั้นเราจะเห็นหญิงชราคนหนึ่งกำลังป่วยนอนอยู่บนเตียงข้างนอกนะครับแต่ทหารเนี่ยไม่ได้ฆ่าแต่ปล่อยให้เธอเนี่ยตายอย่างช้าๆอย่างทรมานนะครับ หลังจากที่ทหารเยอรมันไปแล้วนะครับฟอเรียเนี่ยก็เดินทางไปทางเดียวกันกับที่ทหารเยอรมันไปปรากฏว่าพวกนาซีเหล่านี้เนี่ยถูกซุ่มโจมตีโดยกองโจรจนทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากฟลอร่าก็เดินต่อไปนะครับและพยายามมองหาไรเฟิลของเขาซึ่งเขาซ่อนไว้ก่อนหน้านี้ไม่กี่วินาทีต่อมานะครับเขาก็สะดุดเจอกับหญิงสาวที่ถูกดึงขึ้นรถบรรทุกก่อนหน้านี้นะครับหญิงสาวคนนี้ดูทุกข์ใจอย่างมากนะครับขาและหน้าของเธอเนี่ยก็เต็มไปด้วยเลือดหลังจากนั้นฟอเรียก็ได้ไปพบกับพวกโซเวียตระหว่างทางนะฮะและรวมถึงผู้บังคับบัญชาของเขาอย่างโคซักปรากฏว่าพวกเขาเนี่ยจับนาซีได้สิบเอ็ดนายนะครับรวมทั้งผู้บังคับบัญชาของพวกนาซีด้วยฟอเรียจ้องมองพวกนาซีด้วยความแค้นนะครับเมื่อนึกถึงตอนที่พวกทหารเนี่ยบอกให้พวกชาวบ้านทิ้งลูกไว้ข้างในโกดังและก็หนีเอาตัวรอดทางหน้าต่างมีทหารคนหนึ่งเนี่ยไม่เสียใจกับการกระทำของตนเองเลยนะครับและก็ยอมรับอย่างภาคภูมิใจว่าเขาออกคำสั่งเช่นนั้นจริงเพราะว่าเด็กๆเนี่ยมักจะก่อปัญหาเขาอ้างว่าเชื้อชาติบางเชื้อชาติเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะดำรงอยู่และควรจะถูกกำจัดให้สิ้นซาก และทุกคนที่นั่นเริ่มเรียกร้องความยุติธรรมนะฮะ ดังนั้นโคซักจึงสั่งให้ผู้บังคับบัญชาชาวเยอรมันคนนั้นเนี่ยราดน้ำมันเบนซินลงบนเพื่อนของเขาเอง แล้วก็เผาพวกเขาซะ และเมื่อทำเช่นนี้เขาจะได้รับการปล่อยตัว ชายคนนั้นไม่ลังเลเลยนะครับ แล้วก็เริ่มเทน้ำมันเบนซินลงบนตัวทหารอย่างรวดเร็ว แต่ก่อนที่เขาจะจุดไฟเผานะครับ พวกโซเวียตเนี่ยก็เปิดฉากยิงสังหารพวกนาซีทั้ง สิบเอ็ด นาย หลังจากนั้นฟอเรียก็เดินออกไปจากที่เกิดเหตุ แล้วก็พบกับรูปภาพของฮิตเลอร์อยู่ในโคลน มันทำให้เด็กชายคนนี้โกรธมากๆนะครับ เขาจึงเล็งปืนเข้าไปที่รูปภาพแล้วก็ยิงซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในขณะที่เขาทำเช่นนี้นะครับ ภาพของฮิตเลอร์เนี่ยก็อยู่ภายในความคิดของเขา เขาปรารถนาที่จะจบฝันร้ายของเขาด้วยการทำเช่นนี้นะฮะ ยิงซ้ำแล้วซ้ำเล่าไปที่รูปภาพของฮิตเลอร์ และก่อนที่ภาพยนตร์จะจบลงนะครับ เราก็จะเห็นบันทึกที่เปิดเผยว่าหมู่บ้านในเบลารุสทั้งหมด หกร้อยยี่สิบแปด แห่งนั้น ถูกเผาจนวอดวายในช่วงที่เยอรมันยึดครองในสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ และภาพยนตร์ก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับ เพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไง สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และก็ขอความกรุณาเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์คนละไลค์คนละแชร์ให้กับแอดมินเพื่อมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ